ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพามาทำ ดอกบัวแบบ3กลีบนะคะ แบบ มันจะมีดอกบัวมันจะมี2ด้านแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำให้ดู2แบบนะคะ เพราะว่าเราใช้ได้ทั้ง2ด้านนะคะ อันนี้แบบด้านบนนะคะ วันนี้ทำ กลีบแน่นๆหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ เราใช้ได้2แบบนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะ อันนี้ไส้ฝอยหน่อยทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีไม้เสียบลูกชิ้น ที่ทำ6นิ้วนะคะ หน่อยจะใช้6นิ้วที่พันไส้ฝอยไว้แล้วนะคะ แล้วก็มี กระดาษย่น มีกรรไกรนะคะ มีกาวหน่อยใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วแต่ใครสะดวกจะใช้กาวอะไรนะคะ กาวทำดอกไม้ก็ได้ แต่ตอนนี้หน่อย มีกาวลาเท็กซ์ก็จะเอากาวลาเท็กซ์ทำให้ดูนะคะ แล้วก็กลีบบัวนี้เรามีสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะ มาดู วิธีทำดอก ด้าน กลีบด้านบนกันก่อนนะคะ ทำแบบ3กลีบนะคะวันนี้ แล้วก็จะเอาดอกบัวมา3กลีบนะคะ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ จับกลีบ พับลงแบบนี้นะคะ พับลง พับครึ่งแล้วก็พับลงแบบนี้นะคะ เรามาทั้ง3กลีบเลยก็ได้ค่ะนี่ ง่ายๆ 2กลีบเรา ไม่ต่อนะคะ ติดกาวเลยค่ะ เพื่อนๆทำแบบไหนก็มาแชร์กันได้นะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมกด ติดตาม ใครที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวหน่อยจะมีคลิป ดีๆมาทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบไม่ยุ่งยากกันเลยนะคะทำแบบง่ายๆสองกลีบนี้เราจะเอา กลีบอัดมาติดกาวเลยนะคะแต่กลีบที่สามเนี่ยเราต้องต่อนะคะ เราต้องต่อ กลีบตัดจาก ที่เหลือตัดจากกลีบนี้นะคะ เราจะเอาออกมาสี่กลีบแล้วเราก็จะตัด เราใช้สามกลีบเราก็จะตัด อีกแผ่นหนึ่งมาต่อนะคะ ตัดมาต่อ กันเลยค่ะ ต่อสองกลีบนะคะตัดออกสองกลีบนี้นะคะสองกลีบเล็กเนี่ยค่ะ จากแผ่น หนึ่งเขาเรียกอะไร แผ่น แล้วก็ต่อกาวเลยนะคะต่อเลยค่ะ ได้แล้วนะคะต่อแล้วโอเค ก็ติดกาวเลยนะคะ เวลา กลีบที่หนึ่งติดไปเลย ตามกลีบที่สองนะคะ สับวางนะคะสับวาง ติดกาว ต่อกลีบที่สามที่เราต่อ ไว้เลยนะคะ นี่ เราก็จะได้ดอกบัวแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกบัวสวยๆด้านบนเรามาทำ ดอก พับแบบนี้นะคะนี่ ความดอกนะคะดอกที่มันเป็นความดอกอยู่ เหมือนเดิมค่ะทำเหมือนเดิม นี่ค่ะ เก็บเหมือนเดิม ตอนเลย ค่ะ ติดกาว กาวเยอะไปก็ไม่ติด ติดกาว ดอกที่สามก็ ตัดเหมือนเดิมนะคะ ตัดมาต่อเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมดัดกลีบนะคะ พับกลีบค่ะไม่ ดอกบัวไม่ต้องดัดค่ะ พับกลาง แล้วก็ต่อเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ติดกาวเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้เราจะเอาดอก หงายขึ้นนะคะ หงายขึ้น ทำได้สองด้านเลยนะคะดอกบัว ทำได้สองด้าน มันก็จะออกมา ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็สวยกันคนละแบบเลยนะคะ เสียบเลยค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะสับวาง จะได้ดอกบัวแบบนี้ ค่ะ โอเคอันนี้ก็จะบานออกนิดนึงอันนี้ก็จะ ตุ่มเข้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ